สูตรโกงเพื่อพาตัวเองไปสู่อิสรภาพทางการเงิน คือหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตได้ตามใจปรารถนา ขอเพียงคุณทำตามสูตรโกงนี้ คุณจะเริ่มมองเห็นผลลัพธ์ได้ทันที บางคนอาจมองว่าผลลัพธ์นั้นเล็กน้อย แต่สิ่งเล็กน้อยที่คุณทำในวันนี้ จะช่วยให้คุณมีฐานะมั่นคงขึ้นในวันหน้า ไม่ว่าคุณจะกำลังเก็บเงินก้อนแรกในชีวิต หรือกำลังอยากปลดหนี้ให้ตัวเอง สูตรโกงนี้จะหนุนหลังให้กับคุณ ทำให้คุณใช้เงินเป็น หาเงินเก่งและเก็บเงินอยู่ ทำให้คุณสร้างความมั่งคั่งในทุกย่างก้าวของชีวิตคุณได้ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า Money Hack สูตรโกงของคนหาเงินเก่ง เขียนโดยลิซ่าโลแวน หนังสือเล่มนี้มีข้อมูลจำเป็นในทุกๆเรื่อง มันจะสอนให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเพียงเล็กน้อย เพื่อให้คุณเก็บเงินอยู่โดยไม่รู้ตัว สอนให้คุณเลิกใช้เงินเกินตัว และสอนให้คุณเลือกแผนชำระหนี้ที่ดีที่สุดเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากหนี้ หนังสือเล่มนี้มีสูตรโกงให้ได้เรียนรู้ทั้งหมด 6 บท สูตรโกงบทที่ 1 เลิกใช้จ่ายแบบไร้สติ กี่ครั้งกี่หนแล้ว ที่คุณตั้งตารอให้ถึงวันเงินเดือนออก แล้วได้แต่สงสัยว่าเงินของคุณหายไปไหนหมด ซึ่งคุณน่าจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าใช้เงินไปกับอะไรบ้าง สุดท้ายการใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่รู้ตัวนี่แหละ ที่กลืนกินเงินในบัญชีของคุณไปจนหมด มันเป็นเรื่องยากที่คุณจะป้องกันไม่ให้ตัวเองติดกับดักการใช้เงิน ถ้าคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ดังนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่าปกติแล้ว คุณมีพฤติกรรมการใช้เงินอย่างไร ด้วยการย้อนดูรายการใช้เงินผ่านบัตรเครดิต และทบทวนการใช้ชีวิตในแต่ละวัน แล้วคุณจะรู้ว่าตัวเองใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง เมื่อรู้แล้วก็ต้องวางแผนจัดกระเป๋าทางการเงินใหม่ในแต่ละเดือน โดยเริ่มต้นจากเรื่องที่สามารถทำได้ ไม่กดดันและไม่ทรมานตัวเองจนเกินไป แทนที่คุณจะไล่ทุกการใช้จ่ายออกมายาวเหยียด ให้คุณแบ่งเงินเดือนใส่กระเป๋าแค่ 3 ใบคือ กระเป๋าสำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็น 50% กระเป๋าสำหรับเงินออม 40% และกระเป๋าสำหรับค่าใช้จ่ายอื่นๆ 30% กระเป๋าใบแรก ให้คุณกันเงิน 50% ไว้สำหรับรายจ่ายที่จำเป็น ตั้งแต่ค่าเช่าบ้านหรือค่าผ่อนบ้าน ค่าเดินทาง ค่าของกินของใช้ และอื่นๆ ซึ่งเป็นรายจ่ายประจำทุกเดือนที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต กระเป๋าใบที่2 คือเงินที่คุณใส่ไว้ในบัญชีเงินฝาก ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินระยะสั้นหรือสะสมไว้ใช้ตอนเกษียณ นอกจากนี้ยังรวมถึงเงินที่คุณใช้ชำระหนี้ทุกรูปแบบด้วย ซึ่งรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 20% กระเป๋าใบสุดท้าย คือเงินที่ใช้ไปกับเรื่องที่ไม่ใช่รายจ่ายประจำ เงินส่วนนี้เป็นเงินที่คุณสามารถลดหรือตัดออกได้ เพื่อจะได้นำไปใส่เพิ่มในกระเป๋าใบที่2ของคุณ เพื่อที่คุณจะได้มีเงินออมมากขึ้นและปลดหนี้ได้เร็วขึ้น คุณสามารถเลิกใช้จ่ายอย่างไร้สติได้ ด้วยการเปลี่ยนรายการสั่งซื้อเป็นรายการรอซื้อ เวลาที่คุณอยากซื้ออะไรบางอย่าง ให้หยุดรอสัก10นาที เมื่อผ่าน10นาทีไปแล้ว ถ้าคุณยังอยากซื้อมันอยู่ และของนั้นราคาไม่ถึง300ก็ให้ซื้อได้เลย แต่ถ้ารอครบ10นาทีแล้วคุณยังตัดสินใจไม่ได้ และของนั้นราคามากกว่า300ก็ไม่ต้องซื้อมันแล้ว การทำแบบนี้จะช่วยให้สมองของคุณมีเวลาข่มความตื่นเต้นตอนอยากซื้อ ช่วยยับยั้งการใช้จ่ายอย่างไร้สติให้คุณได้ แม้การใช้จ่ายผ่านบัตรจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น แต่ทุกครั้งที่คุณจ่ายผ่านบัตร คุณมักไม่รู้สึกว่าได้จ่ายเงินซื้ออะไร ไม่เหมือนการใช้เงินสด เพราะการใช้เงินสดมันจับต้องได้ มันทำให้คุณรู้สึกถึงผลกระทบจากการใช้จ่ายทันที หากคุณไม่อยากใช้จ่ายอย่างไร้สติ ลองหันมาใช้จ่ายทุกอย่างเป็นเงินสดดูสัก1เดือน แล้วคุณจะประหลาดใจ ที่ได้เห็นการใช้จ่ายเงินของคุณเปลี่ยนไป หากคุณมีความจำเป็นต้องรูดบัตรเพื่อใช้จ่ายจริงๆ ให้ใช้สูตรโกงจ้างตัวเองให้ใช้เงิน ก่อนซื้อของผ่านบัตรทุกครั้ง คุณต้องตรวจสอบดูเงินในบัญชีอย่างจริงจังว่ามีเงินพอที่จะซื้อมัน และมีเงินพอที่จะโอนเงินจำนวนเท่ากันเข้าบัญชีเงินออมหรือไม่ การทำแบบนี้มันจะทำให้คุณได้คิด ยิ่งของที่คุณอยากซื้อมีราคาสูง มันจะยิ่งทำให้คุณคิดหนัก เพราะมันอาจทำให้คุณมีเงินในบัญชีเหลือไม่พอใช้ถึงสิ้นเดือน มันจะเป็นสัญญาณบอกว่า คุณไม่ควรจ่ายเงินซื้ออะไรหนักๆในตอนนี้ เมื่อมองในแง่ดี การโอนเงินเข้าบัญชีเงินออมทุกครั้ง ที่ใช้จ่ายนอกเหนือจากแผนที่วางเอาไว้ ยอดเงินเก็บสะสมของคุณก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นทวีคูณ สูตรโกงบทที่ 2 ออมเงินอย่างหลักแหลม หากคุณอยากเพิ่มเงินออม ให้ลองพยายามออมเงินเพิ่มจากเดิมอีกสัก 10% การออมเงินเพิ่มอีก 10% จะช่วยสร้างกันชนทางการเงินในช่วงเวลาอันสั้นให้คุณได้ หากยังไม่สามารถเพิ่มเงินออมได้ถึง 10% คุณสามารถเก็บเงิน 100 บาทไว้เป็นเงินออมก่อนได้ อย่าเพิ่งคิดว่าเงินจำนวนน้อยนิดไม่อาจสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ เพราะสิ่งสำคัญคือการเพิ่มโอกาสในการออมเงินของคุณให้มากขึ้น การออมเงินมีหลากหลายช่องทางให้คุณเลือก การเปิดบัญชีตลาดเงินก็อาจเป็นทางเลือกที่น่าพอใจ บัญชีตลาดเงินมีลักษณะคล้ายบัญชีออมทรัพย์อย่างมาก เพียงแต่จะอนุญาตให้คุณทำธุรกรรมผ่านเช็ค และบัตรเดบิตได้ไม่กี่ครั้งในแต่ละเดือน บางธนาคารอาจกำหนดเงินฝากขั้นต่ำเพื่อเปิดบัญชีไว้หลายหมื่นบาท ซึ่งคุณอาจต้องรักษายอดเงินจำนวนหนึ่งเอาไว้ในบัญชีตลอดเวลา แต่ผลตอบแทนที่ได้รับคืออัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าบัญชีออมทรัพย์อื่นๆ แม้ว่าเงินของคุณจะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ก็นับเป็นเงินที่เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ การออมง่ายๆอีกแบบคือการออมเงินแบบกลุ่ม ซึ่งเป็นทางเลือกยอดฮิต ที่ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังของการรวมกลุ่มออมเงินเพื่อเป้าหมายเดียวกัน ถ้าอยากออมเงินด้วยวิธีนี้ คุณต้องมีเป้าหมายในการออมที่เหมือนกัน กับกลุ่มเพื่อนที่อยากออมเงินในจำนวนเท่าๆกัน และต้องมีคนที่พร้อมบริหารจัดการเงินของกลุ่มด้วย ตัวอย่างการออมเงินแบบกลุ่มเพื่อนคือ การรวมกลุ่มเพื่อนที่ต้องการออมเงินเหมือนกัน 10 คน โดยที่ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือ ต้องการออมเงินให้ได้คนละ 10,000 บาทภายใน 10 เดือน แต่ละคนต้องส่งมอบเงิน 1,000 บาท ให้คนที่บริหารจัดการเงินของกลุ่มทุกวันที่ 1 ของเดือน เมื่อคนที่บริหารจัดการเงินของกลุ่มรวบรวมเงินได้ครบแล้ว ก็จะมอบให้คนที่ได้เงินออมคนแรกตามลำดับที่ตกลงกันไว้ ซึ่งลำดับการออมเงินลำดับ 1 ถึง 10 ขึ้นอยู่กับกฎและข้อตกลงร่วมกันของกลุ่ม ทำแบบนี้หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆจนครบทุกคน การออมเงินแบบกลุ่มนี้ ให้เริ่มต้นจากเป้าหมายเล็กๆก่อน จำนวนเงินจะได้ไม่สูงมาก จากนั้นค่อยเพิ่มจำนวนเงินออมมากขึ้นเรื่อยๆ สูตรโกงบทที่ 3 เปลี่ยนตัวเองเป็นคนปลอดหนี้ ปัจจุบันนี้คุณสามารถตรวจเครดิตบูโรแบบสรุปได้ฟรี หรือยอมเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อย เพื่อขอรับรายงานข้อมูลเครดิตได้ง่ายๆ ผ่านทางเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของทางธนาคาร แค่คุณเตรียมบัตรประชาชน และตอบคำถามเพื่อยืนยันตัวตน ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลเครดิตของตัวเองได้แล้ว รายงานแบบสรุปนี้ จะแสดงข้อมูลรายการบัญชีสินเชื่อในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา พร้อมประวัติการชำระเงิน รายงานข้อมูลเครดิต ถือเป็นพื้นฐานสุขภาพทางการเงินของคุณ ดังนั้นจงหมั่นตรวจสอบมันเป็นประจำ เหมือนอย่างที่คุณทำเวลาตรวจสุขภาพร่างกาย คุณสามารถยื่นขอตรวจสอบข้อมูลเครดิตของตัวเองได้เรื่อยๆ เพื่อให้มั่นใจว่าตัวเองมีเครดิตการเงินที่เป็นปกติ เมื่อรู้จักหนี้ของตัวเองแล้ว ขั้นตอนแรกของการปลดหนี้คือ เช็คยอดหนี้ทั้งหมดรวมถึงอัตราดอกเบี้ย โดยการล็อกอินเข้าไปในบัญชีบัตรเครดิต หรือดูจากใบแจ้งยอดที่ส่งมาครั้งล่าสุด อย่าชำระเงินล่าช้า เพราะคุณอาจโดนเรียกเก็บดอกเบี้ยรายปีสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยปกติ การไม่ยอมชำระหนี้แม้แต่ยอดขั้นต่ำให้ตรงเวลา จะทำให้คุณโดนค่าปรับ ดังนั้น อย่าปล่อยให้ตัวเองชำระเงินล่าช้าเด็ดขาด เพราะราคาที่ต้องจ่ายนั้นมันสูงเกินไป หากคุณมีประวัติการชำระเงินตรงต่อเวลาอยู่เสมอ ลองโทรหาผู้ออกบัตรเพื่อขอลดอัตราดอกเบี้ยรายปี ถ้าหากอัตราดอกเบี้ยของคุณอยู่ระหว่าง 16-25% คุณอาจโน้มน้าวให้ผู้ออกบัตรลดอัตราดอกเบี้ยลงได้ เมื่อเจรจาขอลดดอกเบี้ยได้แล้ว ก็เริ่มจ่ายหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน เมื่อกำจัดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงได้แล้ว ให้นำเงินก้อนนั้นมาจ่ายหนี้ที่มีดอกเบี้ยรองลงมา โดยบวกกับเงินที่เคยจ่ายอยู่เดิม ทำตามวิธีนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะใช้หนี้หมดทุกก้อน ถ้าหากหนี้ดอกเบี้ยสูงเป็นก้อนใหญ่ คุณสามารถจ่ายหนี้ก้อนเล็กที่สุดก่อน การใช้หนี้หมดเป็นก้อนๆอย่างรวดเร็ว จะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจที่จะใช้หนี้ต่อไปเรื่อยๆ การจ่ายหนี้บ่อยขึ้น จะทำให้หนี้คุณหมดเร็วขึ้น แม้คุณจะได้รับใบแจ้งหนี้เป็นรายเดือน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะจ่ายหนี้ได้เดือนละครั้ง ในเมื่อเจ้าหนี้คำนวณดอกเบี้ยเป็นรายวัน ก็แสดงว่ายิ่งคุณจ่ายยอดค้างเร็วเท่าไหร่ คุณยิ่งจ่ายดอกเบี้ยของรอบบิลถัดไปให้น้อยลงได้เท่านั้น ยิ่งยอดค้างเฉลี่ยรายวันเหลือน้อยเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเสียดอกเบี้ยรอบบิลถัดไปน้อยลงเท่านั้น ดังนั้น อย่าลังเลที่จะจ่ายหนี้ให้บ่อยขึ้นเพื่อให้หนี้คุณหมดเร็วขึ้น หากคุณมีปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลัง อย่าละเลยการชำระหนี้จนลงเอยด้วยการชำระล่าช้า การขอความช่วยเหลือเป็นเรื่องยากก็จริง แต่มันจะช่วยประหยัดเงินให้คุณได้ในระยะยาว อีกทั้งยังช่วยไม่ให้คุณต้องเผชิญกับความเครียดและความเสียใจ ลองโทรหาผู้ให้กู้ เพื่อสอบถามว่ามีแผนหรือโครงการให้ความช่วยเหลือคุณได้หรือไม่ จงอย่าลังเลที่จะโทรหาผู้ให้กู้ ถ้าหากคุณกำลังประสบปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนัก สูตรโกงบทที่ 4 ทำเงิน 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 การฝึกฝนทักษะสามารถทำเงินได้ หัวใจสำคัญก็คือการศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพื่อเพิ่มความรู้ให้ตัวเองนั้น ไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองเงินทองมากมาย การเรียนรู้เกี่ยวกับสายงานในด้านอื่นๆ หรือทักษะที่สามารถนำมาปรับใช้กับงานประจำนั้น ไม่เพียงช่วยเสริมความมั่นใจ แต่ยังทำให้คุณดูเด่นขึ้นมาเมื่อถึงเวลาเลื่อนขั้นด้วย หากอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คุณจำเป็นต้องอาศัยความช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่จากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานที่พร้อมให้การสนับสนุน แต่ยังหมายถึงการหาพี่เลี้ยง ซึ่งอาจเป็นใครสักคนในสายงานเดียวกัน หรือคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานมากพอที่จะแนะแนวทางให้คุณได้ในยามจำเป็น พี่เลี้ยงที่ดี จะทำหน้าที่เป็นทั้งผู้คอยให้กำลังใจและให้คำปรึกษา ซึ่งช่วยย้ำเตือนให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง จากการวิจัยพบว่า พนักงานที่มีพี่เลี้ยง มีแนวโน้มจะได้รับค่าตอบแทนสูงกว่าและได้เลื่อนตำแหน่งมากกว่า แถมพวกเขายังเต็มที่กับงาน และได้รับการเติมเต็มจากงานที่ทำมากกว่าด้วย ซึ่งจะเป็นผลดีเมื่อถึงเวลาต้องพูดคุยกันเรื่องค่าตอบแทน จงค้นหามูลค่าของตัวเองให้เจอ แล้วฝึกฝน เรียนรู้ให้เกิดความชำนาญ เพื่อจะได้เจรจาต่อรองเงินเดือน เพื่อจะได้เรียกร้องสิทธิประโยชน์อื่นๆจากการทำงาน หากอยากทำเงินเพิ่ม คุณสามารถหาอาชีพเสริมทำนอกเวลางาน อาชีพเสริมตามฤดูกาล หาเงินจากการแชร์บ้านให้เช่า สอนพิเศษออนไลน์ และใช้รถเป็นป้ายโฆษณาเป็นต้น สูตรโกงบทที่ 5 ปูเส้นทางอนาคต จงตั้งปณิธานเรื่องเงินในวันเกิดของคุณ ผู้คนมักชอบตั้งเป้าหมายใหม่ให้ชีวิตในวันที่ 1 มกราคม แต่เมื่อเป็นเรื่องของเงิน วันปีใหม่อาจไม่ใช่โอกาสเหมาะที่จะตั้งปณิธานกับตัวเอง เพราะมันเป็นช่วงที่เพิ่งผ่านวันหยุดยาว จึงน่าจะเป็นช่วงที่กระเป๋ากำลังแห้งอยู่ แทนที่คุณจะตั้งปณิธานเรื่องเงินในวันปีใหม่ ให้คุณตั้งเป้าหมายทางการเงินทุกปีของคุณในวันเกิดของตัวเอง คุณรู้หรือไม่ว่า ต้องใช้เวลานานแค่ไหน กว่าเงินลงทุนหรือเงินฝากของคุณจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว สมการง่ายๆนี้จะช่วยบอกให้รู้ว่า คุณนำเงินไปไว้ในที่ที่ควรอยู่แล้วหรือยัง สมการนี้มีชื่อว่ากฎเลข 72 คุณแค่ต้องหารเลข 72 ด้วยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ หรืออัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับจากการลงทุน หากบัญชีเงินฝากของคุณให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1% นั่นเท่ากับว่า กว่าเงินทุนของคุณจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ก็ต้องใช้เวลาถึง 72 ปี ถ้าอัตราดอกเบี้ยของคุณอยู่ที่ 2% ก็ต้องใช้เวลา 36 ปี สำหรับกองทุนรวมดัชนีที่ให้อัตราผลตอบแทน 10% ก็ต้องใช้เวลากว่า 7 ปีเงินถึงจะเพิ่มเป็นทวีคูณ จงใช้กฎเลข 72 เป็นเครื่องมือเตือนใจ ไม่ให้คุณเก็บเงินเอาไว้ในบัญชีเฉยๆ เพราะคุณสามารถนำเงินไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนที่มากกว่าได้ กองทุนตลาดเงิน นับเป็นตัวเลือกที่ได้รับความไว้วางใจ จากบรรดานักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ไม่มาก เพราะมีกองทุนประเภทนี้เพียงไม่กี่กองทุนเท่านั้น ที่มีมูลค่าหุ้นเคยตกลงไปต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็น เนื่องจากเป็นกองทุนที่เกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ 1970 อัตราเติบโตของกองทุนรวมตลาดเงินนั้น แทบจะเท่ากับบัญชีออมทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูง ต่างกันก็เพียงกองทุนจะให้เงินปันผลกับคุณ เมื่อคุณซื้อหน่วยลงทุนจากกองทุนรวมตลาดเงิน ก็เท่ากับคุณปล่อยเงินกู้ระยะสั้น ให้กับองค์กรที่เป็นเจ้าของกองทุนนั้นๆ และเมื่อบริษัทหรือรัฐบาลคืนเงินให้ คุณก็จะได้รับดอกเบี้ยในรูปแบบของเงินปันผล ซึ่งสามารถถอนออกมาเป็นเงินสดหรือจะนำกลับไปลงทุนเพิ่มเติมก็ได้ กองทุนรวมตลาดเงิน มีเป้าหมายที่เรียบง่ายคือ การตรึงราคาหน่วยลงทุนเอาไว้ให้อยู่ในระดับที่ควรจะเป็น โดยทั่วไป มักใช้เงินลงทุนขั้นต่ำมากกว่าเงินเปิดบัญชีเงินฝาก แต่คุณจะถอนเงินออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ที่ต้องการ แม้การลงทุนประเภทนี้จะไม่ได้รับความคุ้มครอง เหมือนเงินฝากในธนาคาร แต่เนื่องจากมีความเสี่ยงต่ำมาก จึงเป็นไปได้ยากที่คุณจะขาดทุนหนัก ข้อด้อยของกองทุนรวมตลาดเงินคือ มักจะปรับตัวไม่ทันอัตราเงินเฟ้อ ถ้าพักเงินไว้นานเกินไปอาจสูญเสียมูลค่าเงินได้ สูตรโกงบทที่ 6 อย่าให้ใครพลากเงินของคุณไป หนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดเพื่อช่วยให้เงินปลอดภัยคือ ตั้งการแจ้งเตือนสำหรับทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในบัญชีของคุณ ตัวอย่างเช่น แจ้งเตือนยอดเงินคงเหลือ แจ้งเตือนยอดการซื้อสินค้า แจ้งเตือนการฉ้อโกง การแจ้งเตือนด้วยข้อความเหล่านี้มีประโยชน์ เพราะหากบัญชีของคุณมีการเคลื่อนไหวผิดปกติ มันจะเตือนคุณทำให้คุณรู้ได้ทันที เพื่อให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น คุณควรตั้งรหัสผ่านให้ยากเข้าไว้ โดยรหัสผ่านของคุณควรมีลักษณะไม่เหมือนใคร ตั้งให้ยาวและซับซ้อนเข้าไว้ ถ้าบัญชีไหนมีระบบยืนยันตัวตน2ขั้นตอน คุณก็ควรตั้งระบบนี้ไว้ด้วย อย่าแจกจ่ายรหัสของคุณกับคนอื่น จงปกป้องรหัสพินของคุณ รหัสพินที่คุณใช้เข้าบัญชีธนาคารหรือกดเงินจากตู้ ATM จากนักต้มตุ๋นที่รู้วิธีฉกฉวยข้อมูลของคุณ เมื่อคุณเปิดบัญชีใหม่ที่เกี่ยวกับการเงินของคุณ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือบัญชีเพื่อเป้าหมายอื่นๆ คุณต้องใส่ชื่อผู้รับประโยชน์ลงในบัญชีของคุณ การใส่ชื่อผู้รับประโยชน์ ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะเข้าถึงบัญชีคุณได้ตอนที่คุณยังมีชีวิตอยู่ แต่เขาจะเป็นคนที่จัดการกับบัญชีของคุณตอนที่คุณจากไปแล้ว คุณควรเก็บเอกสารสำคัญ และข้อมูลทางการเงินเอาไว้ในตำแหน่งสำคัญของบ้าน เพื่อให้ง่ายสำหรับคนที่คุณรักที่ต้องเข้ามาจัดการแบบไม่คาดคิด การจัดเก็บเอกสารสำคัญ ไม่ได้มีประโยชน์แต่ตอนที่คุณเสียชีวิตแบบกระทันหัน แต่มันยังมีประโยชน์มาก ถ้าคุณป่วยและต้องการความช่วยเหลือในการจัดการด้านการเงิน ดังนั้นจงสร้างแฟ้มสำหรับเหตุฉุกเฉินเพื่อเก็บเอกสารของคุณเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับกรมธรรม์ประกันภัย รายการค่าใช้จ่ายประจำ กำหนดชำระและบัญชีที่ใช้ชำระ รายการบัญชีทางการเงินและเป้าหมายของแต่ละบัญชี รายการรหัสผ่านเพื่อเข้าถึงบัญชีออนไลน์ หรือรหัสผ่านเข้าสู่ตัวจัดการรหัสผ่านของคุณทางออนไลน์ พินัยกรรมและแนวทางการจัดงานศพหรือบริการอื่นๆ เอกสารเหล่านี้ควรเข้าถึงได้ง่าย และควรมีคนที่ไว้ใจมากกว่าหนึ่งคนที่รู้วิธีเข้าถึง เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ควรตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลปีละครั้ง เพื่อให้ข้อมูลทันสมัยอยู่เสมอ สูตรโกงจากหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 280 ข้อ หากคุณอยากเรียนรู้ให้ครบทุกข้อ สามารถสั่งซื้อหนังสือได้โดยคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ สูตรโกงขนาดกระทัดรัดทั้ง 280 ข้อนี้ จะช่วยทำให้คุณใช้เงินเป็นหาเงินเก่งและเก็บเงินอยู่ เป็นหนังสือที่อ่านเข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริง ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ สูตรโกงของคนเก่งเงิน ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ